วันที่ 26 ตุลาคม 2567 ช้างน้อยเจือจุนวัย 4 เดือน ถูกพามาที่โรงพยาบาลช้างศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยพร้อมคุณแม่ เพื่อมารักษาอาการเจ็บตา หลังจากการตรวจพบว่ามีแผลหลุมขนาดใหญ่ที่กระจกตา พร้อมกับอาการอักเสบและติดเชื้อรอบๆ คาดว่าจะเกิดจากการซุกซนไปโดนต้นหญ้าหรือกิ่งไม้กระแทก ในช่วงแรกทีมสัตวแพทย์จึงรักษาด้วยการหยอดยาปฏิชีวนะทุก 2 ชั่วโมง และให้ยาลดการอักเสบ การหยอดตาต้องใช้เทคนิคหลอกล่อ เพราะเจือจุนมักจะเล่นวิ่งไล่จับหนีหมอ หลังจากการรักษาด้วยการหยอดตาและให้ยามากว่า 1 สัปดาห์ อาการยังไม่ดีขึ้นตามที่คาด ทีมแพทย์จึงเริ่มการรักษาด้วยการฉีดสเต็มเซลล์ ซึ่งช่วยเร่งการสมานแผลและลดการติดเชื้อ โดยหัตถการนี้คุณหมอต้องทำการวางยาซึมทั้งคุณแม่และคุณลูก เพื่อให้คุณหมอสามารถทำงานได้อย่างสะดวกปลอดภัยมากที่สุด ถึงเจือจุนจะง่วงแต่ไม่ยอมล้มตัวลงนอนดีๆ ทำให้การรักษามีความทุลักทุเลเล็กน้อย แต่สุดท้ายการฉีดสเต็มเซลล์ก็สำเร็จลุล่วงด้วยดี หลังจากการฉีดสเต็มเซลล์ครบ 10 วัน แผลที่กระจกตาของเจือจุนเริ่มเล็กลงอย่างต่อเนื่อง และไม่มีการติดเชื้อแทรกซ้อนเพิ่มเติม แต่ยังต้องหยอดยาและทานยาปฏิชีวนะต่อไปจนกว่าแผลจะหายสนิทดี คุณหมอแอบกระซิบว่าอาจต้องลุ้นเรื่องแผลเป็นและการมองเห็นของเจือจุนอีกครั้ง ขอส่งกำลังใจให้เจือจุนให้ความร่วมมือกับคุณหมอ กินยาง่ายและยอมให้คุณหมอหยอดตาโดยไม่วิ่งหนีหมอ ขอขอบคุณทุกการดูแลจากคุณหมอโรงพยาบาลช้างศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยด้วยค่ะ
ก็ เพิ่งฉีดสเต็มเซลล์ไปเมื่อวานนี่ครับ
อ๋อแล้วเขามีอาการแพ้หรือมีอะไรไหมคะไม่แพ้เนาะปกติดีเนาะ
ไม่ ปกติแข็งแรง
แข็งแรง
ขนาดใส่ยาซึมยังไม่ซึมยังไม่นั่นเลยยังไม่นอนเลยต้องปั้มเอาอ่ะ
อ๋อจริงเหรอ โอ้ตายแล้วลูก
แม่หลับแล้วนะแต่ลูกไม่ยอมหลับ
<laughs>
เมื่อวานเนี่ยรอกันเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง
เขาบอกว่าหนูจะรู้ตัวว่าหนูป่วยกี่โมงลูก <chuckles>
เขาแข็งแรงมากอ่ะ
อ๋อดูสิ
เอาไม่อยู่เลยยาเอาไม่อยู่เลย
แต่ดีขึ้นเนาะหนูดีใจมากเลยที่น้องได้ฉีดสเต็มเซลล์หวังว่า
เราต้องรอดูสักอาทิตย์นะครับสเต็มเซลล์
เนาะ
แต่ที่ทำเขาพูดกันมันทุกตัวมันก็หายอยู่นะที่ว่าเขาฉีดสเต็มเซลล์เข้าไป
ค่ะใช่ หนูก็เห็นคุณหมอเขาโชว์ผลงานที่เขาเคยฉีดอยู่
ครับตัวอย่างไอ้น้องตัวนั้นตัวใหญ่อยู่ข้างหลังเนี่ย ขนาดอายุมากแล้วนะขาวทั้งลูกอย่างเงี้ยฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปอาทิตย์เดียวก็
ค่ะ ก็
หายครับ
เขายังชั่วเนาะน้องก็ยังเด็กอยู่ด้วยก็คิดว่าน่าจะ
ครับ น้องอ่อนอยู่ก็ น่าจะง่ายกว่าตัวที่แก่ๆนะครับ
ฟื้นตัวไว อืม โอ้จุนจุนลูกจุนจุนเป็นไงบ้างแม่นี่หนูนั่งกับพี่เจ้าของน้องเจือจุนนะคะ เมื่อวานเห็นคุณหมอหลายท่านเลยมาลุมใช่ไหมคะ
มาจากกรุงเทพก็มาครับ
โอ้ <chuckles>
มือหนึ่งจากกรุงเทพมา
อ๋อ
เป็นอาจารย์หมอของหมอที่เนี่ยครับ
อ๋อ
ผมมาลงมือเอง
เออสงสารเนาะขอให้น้องหายป่วยไวๆนะคะแต่ละคนเจือจุนใส่ที่คาดผม <chuckles> น้องมีผมหน้าหมา น่ารักเนาะ โอ้ยอันนี้เปลี่ยนกันกับพี่ควานเหรอคะ
พี่ควันนู่นครับ นอน
<laughs> พักก่อน
ผ่อนครับ ไม่เวลาเข้าไปให้หมอขีดก็ต้องเขาแล้วเพราะว่าน้องติดเขาครับ
อ๋อ
ถ้าเราไปเรียกไม่ยอมมาถ้าควานเขาไปเรียกมา
เพื่อน
ที่ถามที่ปางช้างเขาอยู่อำเภออะไรนะ
ปางช้างอยู่ที่ไหนคะ
อยู่อำเภอแม่แตงครับ
แม่แตงอยู่ตรงจุดไหนของแม่แตงคะ
อยู่เลยตัวอำเภอไป ข้ามสะพานไปอยู่ซ้ายมือก็ใช่เลยครับเป็นร้านเขาเป็นร้านนะร้านกาแฟครับ
ชื่อว่า
ร้าน
คาเฟ่เอเลเฟน
คาเฟ่เอลิเฟน
คาเฟ่เอเลเฟนนะคะแม่ใครอยากไปเที่ยวหามีน้องช้างทั้งหมดอยู่ที่นั่นกี่เชือกอะสี่เชือก
สี่ครับ ครับ
มานี่สองก็เหลือนู่นสอง
สองครับ
<laughs> เอ็นดู เอ็นดูแต่
อยู่นั่นก็เหลือพี่สาว
อ๋อพี่สาว
โมนา
อ๋อ อันนี้เอาย่ามาฝากค่ะ เอาย่ามาฝากค่ะหนูอยากให้ช้างตัวเล็กแค่นี้หนูไม่อยากให้ช้างโตเลยอะ <laughs> เนาะ นี่
ฝึกเคี้ยวแล้ว
ฝึกเคี้ยวละตายส้มจุกหนู <laughs> ส้มจุกอายเลยอ่ะอันนี้น้องเขาหัดเคี้ยวแล้วว่าน้อง4 เดือนหัดเคี้ยวแล้วอ่ะจุกไม่ค่อยยอม
ตัวนี้
โอ้เก่ง
พัฒนาการไปเร็วมากครับ
แต่เขากินจริงนะเขายัดใส่ปากอ่ะ
บางอันก็กินครับกินผมเห็นขี้ก็ออกมามีหญ้าด้วยไอ้ยา
อ๋อ
พัฒนาการเร็วมาก <coughs> ผมเห็นมาผมก็เห็น
เขากิน
เรียนแบบแม่เนาะ
เขานี่แหละ บางตัวนี่ตรง7-8 เดือนนะครับถึงกิน 7 เดือน8
7-8 เดือน
เดือนถึงกิน
อ๋อไอ้พอตอนนี้
นี่ กินกล้วยก็กินแล้ว
ดู
กล้วยปอกเปลือกให้บี้บี้ให้หน่อยก็กินแล้ว
ดู เอ็นดูแต่
วันละรอบเวลาละ3 ลูก 4 ลูกกินได้อยู่
สามลูกสี่ลูก
ครับ
<laughs> บูบี้จุกหรือแม่แม่หนูพูดความจริงอะจุกแบบกว่าจะกินหญ้าได้ยากมากแล้วดูน้องกินดิ น้องกินแบบตามแม่อะ เอ็นดูแต่จุดสีขาวเขาดูเหมือนเล็กลงนะคะ
เล็กลงครับเล็กลงแล้วก็พอเล็กลงแล้วไอ้พวกตัวนั้นก็แดงๆ
ม่านตา
มากับยังแดงๆตัวนี้ก็ฉีดยาเข้าไปน่าจะเริ่มดำขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ ใช่ใช่
เมื่อก่อนจุกมันเต็มเลยครับ
ใช่ใช่หนูเห็นมาที่มาวันแรกก็คือเป็นสีขาวเต็มตา
เต็มเลย ตอนนี้มันก็ลดหายหดเข้าไปเหลือหดเข้าไปขอบ
อ่า
ประมาณขอบละหลายมิลอยู่ครับ
หลายมิลใช่เอ็นดูอ๋อไอ้ปากชมพูน้อยๆเนี่ยลูกเนาะ ตาเขาแบบตาเขาอ่องออยมากเลยตาเขาหวานน่ะ ตาหวานมากเลยลูก แต่ก็
หมอยอมเลยโอ้โหฉีดยาไม่ยอมหลับเลย
หมอฉีดยาให้ผิดหรือเปล่า
หมอว่า เขาอาจจะ คาดคะเนผิดหรือไงเพราะว่า
โอ้มดแดง
ตัวระดับนี้เมื่อก่อนเขาบอกเขาใส่ขนาดนี้
อ่า
หลับแน่นอน
อ๋อ
นี่เขาอาจจะพลังวิเศษอะไรเขาไม่รู้
พลังวิเศษ <laughs> พลังวิเศษก็มา
คืออาจจะสภาพด้วยความสมบูรณ์มาก ของเขา
อ๋อค่ะ
ดูเขาหลังเป็นร่องนมแม่เขาดีครับ
ใช่ใช่ เอ็นดูเขาแข็งแรงมากเลยหนูชอบมากเลยเนี่ยหนูอยากเข้าไปเล่นแต่ว่าเฮ้ยมันเขี้ยว ดูเขาเรียนแบบพฤติกรรมแม่กินหญ้ากินหญ้าคำใหญ่ด้วยนะดูสิอุ้ยน่ามันใช่อ่ะ ละเคี้ยวจริงไหมคะเหมือนจะคล้าย
ก็เคี้ยวไปไม่มั่นใจเขาไม่กลืนนะครับ
อ๋อ
ถ้าอันไหนที่เขามั่นใจว่าเขาเคี้ยวได้เขาก็กลืน ช่วงนี้
เคี้ยว
ยังไม่กล้าเท่าไหร่ก็ฝึกเคี้ยวไปก่อน
ฝึก
เรียนแบบ
ฟันมีหรือยังคะ
มีแล้วครับมี
มีแล้วเหรอ
ผมเห็นก็อ้าปากเวลาให้น้ำอ่ะ
อ๋อ
เยอะเหมือนกันนะฟัน ตอนนี้ฟันออกเร็วมากเลยผมเห็นฟันเขาออกตั้งแต่3 เดือนด้วยนะ
ค่ะ
3 เดือนนี่เริ่มนั่นตอนนี้เริ่มหลายเล่มแล้วครบจะครบปากแล้วมั้ง
แล้วเรายังต้องหยอดยาอยู่หยอดยา
หยอดครับเมื่อกี้หมอก็มาหยอดไป
อ๋อ
ก็ยังล้างตาหยอดยาผสมไปอีก
อ่า โอ้ยแต่ละคนขอให้หนูหายป่วยไวๆเนาะลูกเนาะ อ้วนตุ๊กน่ารักเนาะแม่เนาะ <laughs> บันทายเหมือนมีนาเด้นะแม่เดี๋ยวรอขุนอีกหน่อยนะเดี๋ยวเขาอ้วนกลมแน่นอนน่ะกินเก่งอ่ะ เขาแม่ถามว่าวันนี้เตะขี้แม่กันหรือยังคะ
ยัง
<laughs> ยัง ล่าเริงมากเลย โอ้โห ดู แม่ระวังตาลูกหน่อยแม่ <laughs> ดู ปุกปักปุกปัก เอ็นดูขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
จุนจุนหายเร็วๆเนาะแม่เนาะ อยู่เส้นปังอยู่เส้นแม่แตงค่ะปังคาเฟ่เลเฟนนะคะ ไปเที่ยวหาไปเยี่ยมหาน้องๆช้าง ที่นั่นได้นะคะนอกจาก มีที่นี่2เชือกแล้วก็ยังอยู่ที่นั่นอีก2เชือกเนาะ
ครับมีคุณยายดอกแก้วครับพี่กุ๊กกิ๊กอยู่นะครับ
ค่ะ คุณยายดอกแก้วกับคุณพี่กุ๊กกิ๊กชื่อน่ารักมากเลยคุณพี่กุ๊กกิ๊ก
ชื่อนะ
พี่กุ๊กกิ๊ก
อ๋อ
กับคุณยายดอกแก้วพี่สาวของคุณแม่ พี่สาวของคุณแม่น้อง อ๋อมีความพยายามกินหญ้าน่ะเอ็นดู ศูนย์ต้องจัดวิ่งแข่งแล้วค่ะเนี่ยมีนาบาลันเจือจุน <laughs> เจือจุนจะเสียเปรียบแม่เจือจุนน้องเล็กสุดเลยต้องให้น้องโตมากกว่านี้กัน
มีนาอยู่ข้างในเหรอครับเดี๋ยวนี้
<laughs> มีนาอยู่ข้างในค่ะเมื่อกี้มีนาก็เพิ่งเดินออกกำลังกายตอนเช้า ตอนบ่ายก็ไม่ได้ออกมา
เห็นคนมาถามหาแต่มีนาว่าอยู่ข้างในอยู่
ใช่น้องมีนาอยู่ข้างในค่ะ
เมื่อก่อนเขาอยู่ข้างนอกเองครับ
อยู่ข้างในเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่กักโรคแล้วก็ให้เขาแยกอยู่ต่างหากอะไรเงี้ยให้เขา
แต่โลกนี้ไม่มีแล้วมั้ง
ไม่มีค่ะไม่มี บันเทิงแน่นอนเนาะแม่เนาะชื่อน่ารักนะแม่เนาะเจือจุนเพราะตอนแรกหนูว่าเอ๊ะเชื่อเจือจุนเหรอชื่อน่ารักจังเลย
เดี๋ยวสักแป๊บก็เปลี่ยนเป็นจุนจุน
เออจุนจุนเพราะว่าทุกคนก็จะจำว่าเอ๊ะจุนเจือหรือเจือจุนนะ เรียกสั้นๆว่าน้องจุนจุน เจือจุนกับมีนาชอบเตะบอลค่ะน้องชอบเตะบอลเหรอคะ
เขาชอบวิ่งเตะเล่นนะเพราะตอนนั้นเอาบอลให้เขาเล่นเขาชอบเตะเล่น
อ๋อ อ๋อเตะเลย
ตอนอยู่ที่นู่นนะครับชอบเอาบอลให้เขาเล่น
อ๋อ
เคี้ยวไม่กล้ากลืนก็คายออกมา
<laughs> เอ็นดู กินหญ้าเก่งอ่ะ อิจฉามากเลย เพราะไหนมีความพยายามเอาหญ้ายัดเข้าไปในปาก
แต่ เมื่อวานกินขี้แม่กลืนอยู่นะ
เอากินขี้แม่ด้วยเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
พวกนี้เขาจะอันดับแรกคือกินขี้แม่ครับ
ใช่ใช่ใช่ช้างเด็ก
เพราะว่ามันจะเป็นอาหารสำเร็จ
ช่วยในระบบขับถ่ายนะคะแม่
ครับระบบอาหารมันจะย่อยง่ายด้วยเพราะว่าขี้แม่เขาบดมาให้แล้วเนี่ย
อ่า
เขาจะอันดับแรกเขาจะฝึกกินขี้ก่อน
ใช่ใช่
ถ้ากินขี้แล้วก็ขยับไปเรื่อยเริ่มกินหญ้า
อืม แต่นี่น้องแบบข้ามขั้นเลย <laughs> กินหญ้าเลย
ก็กินหญ้าบ้างกินขี้บ้างเหมือนกันนะ
กินขี้บ้างกินหญ้าบ้าง
แต่หญ้านี่ไม่ค่อยกล้ากลืนเท่าไหร่ครับเคี้ยวเฉย
อ๋อ
เคี้ยวเฉย
เคี้ยวเอาน้ำหรือเปล่าคะ
เคี้ยวน้ำครับ ถ้าอันไหนที่เขามั่นใจเขาถึงกลืน อันไหนที่ว่าไม่ละเอียดจริงๆเขาก็ไม่กลืน
อืม ค่ะ
แต่ขี้นี่กลืน
ขี้นี่คือของอร่อย
เพราะผมเห็นเมื่อวานนี้กินกลืนไปเยอะเลย
น้องเจือจุนเดินเรียบร้อยนะคะแม่เดี๋ยวก่อนนะ น้องยังแบบว่าเช้าอยู่ <laughs> อากาศยังเช้าอยู่นะตะมูตะมีมากเลย
ส่วนมากจะช่วงเย็นๆนะครับจะคึก
จะคึกตอนเย็นใช่ไหมคะ
ครับ แป๊ดไปแป๊ดมาแหละวิ่งขึ้นเนินนู่นก็วิ่งลงมาแหละ
อ๋อ <laughs> มาวันแรกก็แบบว่าเสียงดังเลยนะ หางอ๋อหางแฉกนะ อ๋อไอ้อ๋อไอ้พอได้หัวขานะ อุ้ยท่านี้เหมือนพี่มีนาเลยลูก ท่าเดียวกันเลย จะอยากปีนคอกอยากปีนคอก เรียนรู้เรียนรู้ ตอนอยู่บ้านคลุกโคลนสนุกเลยค่ะ น้องชอบเล่นโคลนเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
เจอสถานการณ์น้ำท่วมไงโคลนก็ยังเก็บไม่หมดเล่นสัก คุกซะเละเลย
ที่ปางก็โดนเหมือนกันใช่ไหมคะ
โอ้หนักเลยครับหลังคาเลยเม็ดหลังคาเลย
อ๋อ อ๋อแม่ที่ปางก็โดนเหมือนกันนะคะ แม่ไปช่วยกันอุดหนุนได้นะคะ
หนักเลยครับพี่ปานเอาอะไรไม่ทันเลย
อืม
เพราะมันเป็น อยู่ติดน้ำนะครับมันเวลามาเร็วปุ๊บ
อ๋อ ค่ะ แต่เรา
เอาขึ้นได้เป็นบางส่วน
ช้างเราก็ทันอยู่เนาะ
ช้างทันครับเอาอันดับแรกคือช้างก่อน
ค่ะ โอ้ยหาว
<laughs> ดีมีเทศบาลรองรับขึ้นไปอยู่ที่ของเทศบาล
อ๋อ โอ้ยอะไรลูกหาวเหรอหรือว่าหนู
หาวปากกว้างมาก
ทำอะไร <laughs> หาวเหรอ
อืม
โอ้ยดวงตาเนี่ย ตาหวานนะลูกเอ้ย
เมื่อวานนี้ไม่ได้นอนกลางวันเนี่ย
ทำไมเหรอคะ
ก็รอปั๊มเหมือนทั้งวัน
อ๋อ <laughs> แล้วเมื่อคืนน้องนอนกี่โมงอะ
นอนตั้งหัวค่ำเลยครับเมื่อคืนเพราะว่า
เพลีย
กลางวันไม่นอนแล้วก็เพลีย
เพลียจัด
ประมาณสัก ทุ่มก็นอนแล้ว
อืม
ปกติก็จะนอนกลางวัน10 โมงประมาณปลายๆนี่ก็หลับแล้ว
ค่ะ นอนกี่รอบคะ
2 รอบกลางวันนะครับ
อ๋อ
บ่ายๆก็หลับอีกรอบนึง
อืม ตาแป๋วเลย เออแม่ดูหางเขาสิ <laughs> เน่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  อุ้ยหางหน้ากัดจังเลยลูก ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก <laughs> โอ้ยเขาเคี้ยวงวงตัวเองอ่ะ เหมือนเด็กที่แบบเอามือแบบ อมหัวนิ้วโป้ง <laughs> อยากหย่ำกางเกงในน้องนะแม่เนาะดูเนี่ย ดูขาหลังเนี่ยขาหลังชันๆเนี่ย เดี๋ยวขุนจุนจุนอีกหน่อยค่ะเดี๋ยวจุนจุนก็อ้วนแล้ว
เดี๋ยวกินกล้วยเก่งๆนี่ก็บึกแล้วครับ
กินกล้วยเก่งๆ <laughs> เอ้ย น่ารัก วัดพลังละ โอ้โหโอ้โหเสาสั่นอยู่นะบ้านสั่นอยู่นะ <laughs> ดันเมื่อกี้สั่นอยู่นะ ตัวเล็กมากน้อง4 เดือนเองค่ะ
ตามสายแม่ด้วยครับแม่มันก็ไม่ค่อยใหญ่
อ๋อ ทรงแม่เขาเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ตัวแม่เป็นพุ่มๆเตี้ย
<laughs>
ๆไม่สูง
จุนจุนจอมพลังเนี่ย เอาละเริ่มหารูโอ้โหแม่เดินผ่านเสา
อ่ะเดี๋ยวเรา
<laughs> แม่เดินถูเสาแบบว่าบ้านสั่นเลย
move ไปบาลันแสนหวานพี่ทุแล้วก็อาบน้ำช้างอาบน้ำหน่อย
เดี๋ยวมาหาบาลานมีนา ค่ะ ถ้าปล่อยให้พี่มีนาเลี้ยงใช่ไหมคะบันเทิงค่ะพากันบันเทิงแน่นอน แล้วคือคอกนี่คือไม่เหลือแน่นอนค่ะไปละไปเรียนในแบบพฤติกรรมแม่หรือเปล่า ไม่เล่นชายเหรอหนูขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ อ๋อเล่นชายเหรอ ติดแน่ ไหมเอาไหม มาเขาเล่นทรายไหม น้องเจือจุนเป็นลูกสาวค่ะ น่ารักน่ากอดมากเลยเนาะแม่เนาะ จุนจุนอย่าพังบ้านพี่แสนหวานเขาก่อนหลังคายังไม่ได้ซ่อมเลย
นู่นไปเยอะแล้ว
<laughs> หายไปเยอะเลยนะคะบ้านน้องแสนหวาน
กลางก็แหวกมาแล้วเคนแหวกมาเมื่อวาน
อ๋อ ไอตรงกลางข้างบนนะเคนนะคะแม่แต่ปลายล่างๆนี่คือแม่น้องเจือจุนเองนะคะ ให้มีนาเป็นพี่เลี้ยงรับรองบันเทิงค่ะ รับรองคอกไม่เหลือแน่นอนค่ะแม่อ๋อหอยพอเปิ้นเนี่ยสมอสแม่แม่เปิ้นเนาะ โอ้ยน่ารักหอมวัยขนาดนี้กำลังน่ารักเนาะ ตอนแรกคิดว่าน้องเป็นผู้ชายใช่ไหมคะเนี่ยตอนแรกหนูก็ไม่รู้ก็เลยต้องถามพี่เจ้าของช้างก่อนเขาบอกว่าน้องเป็นผู้หญิงค่ะ ไม่ทราบว่าตาน้องเป็นยังไงบ้างแล้วเมื่อกี้พี่เจ้าของเขาบอกว่า ดวงตาสีขาวเนาะที่เป็นฝ้าสีขาวอ่ะมันลดขนาดลงละแล้วก็รอติดตามผลสเต็มเซลล์ที่ฉีดไปอีกประมาณ1อาทิตย์ค่ะ